สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของจันทวรแก้วหลงคำแล้วก็ทักทายไปยังทุกที่ทุกทางที่คลิปของผมจะไปถึงด้วยนะครับ วันนี้มาพบกันก็มีทิปดีๆเล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ยังไม่รู้มาฝากเช่นเดิม วันนี้จะพาไปลบข้อความไลน์ในระบบปฏิบัติการ Android ด้วยวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ หรือบางคนก็อาจจะเคยทำแล้ว ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยตามผมมาเลยนะครับวิธีลบข้อความไลน์นะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ส่วนมากก็จะรู้แล้วนะครับ ก็ปัดไปหาคำว่าไลน์นะครับ
Line. Line man. Line.
เดี๋ยวผมขอเพิ่มระดับเสียง Talkback ของผมก่อนครับ
Messenger. Line. Messenger. Line.
นี่มาแล้วนะครับ ก็
Line man. Line.
อ่าเข้าไลน์นะครับ
Line today.
แชท
แชทนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยู่
ปุ่มตั้งค่าหน้าหนึ่งจากห้า
ที่อยู่แท็บอื่นนะครับ อาจจะเป็นหน้าหลักเลยก็แล้วแต่นะครับ ให้เมื่อเพื่อนๆอยู่ในการ
แท็บหน้าหลักปุ่มตั้งค่า
ตั้งค่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เพื่อนๆปัดซ้ายขวาเร็วๆนะครับ ใช้นิ้วเดียวนะครับ ใช้ปัดขวาปัดซ้ายนะครับปึ๊บปึ๊บ
แท็บปุ่มตั้งค่า
อ่าถ้ามันไม่ได้นะครับ ถ้ามันไม่ได้ให้แตะมุมล่างขวาของหน้าจอสำหรับพวกเรานะครับ
แท็บ wallet
แท็บ Wallet นะครับ แล้วก็ให้ปัดซ้ายย้อนมา
แท็บข่าว
แท็บข่าว
แท็บ
Line two.
แท็บแชทไอทีใหม่แปดสิบหกรายการ
นี่ครับ แท็บแชทเคาะเข้าไปเลยครับ
หน้าสองจากห้า
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ หลายๆคนก็จะมองหาไลน์
Line, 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 line.
ไอทีฟรีสไตล์สองร้อยสิบเอ็ด สิบสองนาฬิกาสี่สิบสามนาที
H T T P S colon slash slash yahoo dot B E slash W T N O J A M E.
นี่ครับ
สอง
ก็เมื่อเจอแล้ว double tap ค้างไว้
ไอทีฟรีสไตล์ไม่แสดงปุ่ม
แล้วก็ปัดขวาไป
เปิดแจ้งปักหมุดเปลี่ยนเป็นอันลบปุ่ม
ลบ หรือบางคนจะปัดซ้ายมาหาคำว่าลบเลยนะครับ ก็ได้นะครับ เมื่อเคาะเข้าไปแล้ว
ยืนยันการลบเมื่อลบประวัติการแชทแล้วจะไม่สามารถเรียกคืนข้อมูลได้อีกต้องการลบประวัติการแชททั้งหมดหรือไม่
เขาก็จะถามนะครับ ก็ตกลงไป ผมขอยกเลิกไปก่อนนะครับ
ยกเลิกปุ่ม
Line today. Line, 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 line.
ไอทีฟรีสไตล์สองร้อยสิบเอ็ด สิบสองนาฬิกาสี่สิบสามนาที
H T T P S colon slash slash yahoo dot B E slash W T N O J A M E.
สอง
แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้ปัดซ้ายมานะครับ หรืออถ้าท่านเข้ามาในแท็บแชทแล้วให้ปัดขวาไปนะครับ แต่ผมอยู่ตรงนี้ผมก็ต้องปัดซ้ายมาหาคำว่าดูเพิ่มนะครับ
Thumbnail. Line, line, thumbnail. Line, main tab.
ค้นหาค้นหาการปุ่มดูเพิ่ม
ดูเพิ่มนะครับ ให้เคาะตรงนี้ครับ เมื่อเคาะดูเพิ่มแล้ว ให้เพื่อนๆปัดขวาก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนมีกลุ่มเยอะนะครับ เมื่อมีกลุ่มเยอะกว่าเราจะปัดไปถึงมันนานนะครับ ให้แตะมุมล่างขวาปุ๊บ
แท็บ Wallet
แท็บ Wallet นะครับ แล้วให้ปัดซ้ายย้อนมา
แท็บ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 หน้าเปลี่ยนเป็นจัดลำดับแชท
จัดลำดับแชทนะครับ แล้วก็
แก้ไขรายการแชท
แก้ไขรายการแชทนะครับ คล้ายๆกับอะไร เหมือนกับ อ่า iOS เลย แต่ว่ามันอยู่คนละตำแหน่งกันนะครับ เมื่อเจอคำว่าแก้ไข
จัดลำดับแก้ไขรายการแชท
แก้ไขรายการแชท ให้ double tap เข้าไปตรงนี้เลยครับ
แก้ไขรายการแชทกลับ
เมื่อเรา double tap เข้ามาแล้ว ให้ไปเลือกกลุ่มที่เราอยากจะลบเลยครับ
แก้ไขรายการ
Line, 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 line.
เรียนรู้เรื่องไอทีสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
อ่า ผมเลือกไว้ ปัดไป
Line, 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 line.
สำนักรวมคลิป
เลือกไว้
Line, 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 line.
ไอทีฟรีสไตล์
เลือกไว้
Line, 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 line I T.
หนึ่งร้อย
อันนี้ก็เลือกไว้ แล้วก็ปัดขวาไปนะครับ ของผมน่าจะมีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้
ไม่แสดงสี่
ไม่แสดง
ลบสี่สี่
ลบ นี่ครับ มันมีลบอยู่นะครับ ให้เราเคาะเข้าไปตรงนี้เลย
เมื่อลบประวัติการแชทแล้วจะไม่สามารถเรียกคืนข้อมูลได้อีกต้องการลบประวัติการแชททั้งหมดหรือไม่ยกเลิกปุ่ม
นี่ครับ ก็ให้เพื่อนๆลบเลยนะครับ ส่วนผมจะขอลบเลยครับ
ลบปุ่ม
ลบปั๊บ
Line today.
แชท
เรียบร้อยนะครับ กลุ่มก็จะถูกลบออกไปแล้วนะครับ
แถบการนำทางหน้าหลักปุ่ม
One U I home. Line.
เป็นยังไงบ้างครับ การลบข้อความไลน์ด้วยวิธีของผมนะครับ ถ้าเกิดเขามีกลุ่มเดียว เราอาจจะทำแบบแรกนะครับ ได้เหมือนกับหลายๆคนที่ทำกัน และเพื่อนๆหลายคนก็กำลังทำแบบนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าเรามีกลุ่มหลายกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มก กลุ่มข กลุ่มค อะไรประมาณนี้นะครับ มีประมาณสัก สิบ หรือ ยี่สิบ กลุ่ม บางคนมีเยอะนะครับ อันนี้ไม่ว่ากัน เราจะไปลบทีละกลุ่มทีละกลุ่ม มันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับ ลองลองไปลบตามที่ผมแนะนำดูนะครับ อาจจะประหยัดเวลาไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้า อย่าเจ็บ อย่าจน มีแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ